สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Survival ครับอีกแล้วนะครับตอนนี้กำลังปิ้งไก่อยู่ไม่ใช่ปิ้งไก่ปิ้งนก
เผาไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละปิ้งหรือเผาก็ได้เราจะไปถ้ำกันนะครับเพราะว่า
ถ้ามี เพชรไหม
ในถ้ำมีแร่เพียบเลยไปสำรวจมาแล้วนะครับไปสำรวจมาแล้วแร่เพียบเลยตอนนี้ก็เลยต้องตุนอาหารไว้ก่อนอาวุธด้วยนะครับอ่าเอาละเราเลี้ยงอูฐไว้ข้างล่างเห็นไหมครับเราจะเอาอูฐไปขี่อูฐไปนะครับ
เจ้าอูฐน้อย
ปึ๊บอืมเอาไว้ในนี้ปลอดภัยนะครับอึ๊บอืมไปแล้วครับเจ้าอูฐถอยหลังแม่ขี่อูฐถอยหลังได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมดูดู
เออเราไม่ต้องการไม้ด้วยเหรอ
อืม
เราไม่ต้องการไม้ด้วยเหรอ
ไม้เหรอไปทำอะไร
ก็เผื่อเอาไปนอนในถ้ำอ่ะ
เอาเฮ้ยมันมันติดอะไรเอ่ยเนี่ย
คือว่าหัวเราติดน่ะ
เอาเหรอ
ใช่
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่
เออตายละตายละโอ้โหแล้วจะทำไงล่ะหืม
เออ
โอ้อืดดันมันได้ไหม
อูดเลย
ผลักตูดมันได้ไหม
ผักได้
อืด อืดไปเออต้องแบบนี้สิใช่ไหมเออนี่ไงออกได้ละเอ๊ะเฮ้ย
พิวตีอูดอะ
มันโกรธเหรอ
ใช่เฮ้ยอย่าให้มัน
เออถอยหลังถอยหลังเออขี่อูฐถอยหลังครับตอนนี้
ถอยหลังอีกถอยอีก
เออเออเอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนอย่าขึ้นมาก่อนเอออย่าเพิ่งโกรธนะใจเย็นไป
เมื่อกี้เราขอโทษนะผมไปสักกะทีอ่ะ
ขอโทษนะ ไปเลยไปเลยไปเลยไปที่ถ้ำนะครับเพราะว่าในนั้นมีแร่เพียบเลยมีเพชรด้วยท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าเวลาจะขุดเพชรต้องใช้ที่ขุดเหล็กเท่านั้นนะครับไม่งั้นมันก็จะหายไปเออ
แล้วเรา
ไม่เชื่อ
เออมันมีกี่ทางเหรอ
ตอนแรกเราไม่เชื่อเลยเสียดายนะเอาไปอืบ
ไม่ติดต้นไม้
อืบอ๋อเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
เขาก็เยอะเยอะ
เออ เอาละเราเตรียมอาวุธมาพร้อม
แล้วทำไมมันชอบบอกว่าเฮีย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 
เฮ้ยสิงโตสิงโตถอยก่อน
อย่าโดนมันนะอ้า
โอ้โห เออหลบก่อนแล้วก็สิงโตเยอะด้วย
ว เขาโดนมันนี่ชีวิตเปลี่ยน
ใช่
แล้วเอาอาหารมาหรือยัง
ไม่เป็นไรเรามี เอามาแล้ว ฮึบฮึบไปทางโน้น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 
โอ้หยุดอยู่นี่
โอ้ถึงแล้วขอบใจมากนะเจ้าอูฐอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ สิ่งที่เราต้องการก็คือ อาวุธก่อนนะครับ
ควรมีอะไรเหรอ
ใช่ มันชอบมีหมีอยู่ในถ้ำ
เขาบอกว่าอย่างนี้
อ๋อ
อืม
โอ้
ไปนกไปต่อ
เฮ้ย อ้าวมีนกในถ้ำด้วยเหรอ แม่เอางี้
นกมันคงหล่นลงมาหมัง
เอาเนื้อนกซะดีไหม เฮ้ย
แล้วขนมันก็เยอะมากด้วย
เหรอโอ้โห โอเคเข้าถ้ำมาแล้วได้ ได้นกได้ขนได้เนื้อด้วยนะครับโอ้โหคุ้มครับ ค่อยๆไปไปด้วยความระมัดระวัง เราไม่รู้ว่าอันตรายจะอยู่ตรงไหนบ้าง
กระจืบกระจืบกระจืบกระดืบ
ไป ฮึบ ค่อยมานะครับ กลัวที่สุดคือหมี มันชอบหมอบอยู่ในถ้ำ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็เจอ โอเคนะครับ อ่ะ นี่ทางนี้ไปที่ขุดเพชรนะครับท่านผู้ชม ของเพียบเลยครับแร่ธาตุเพียบเลยโอ้โหหินสวยด้วยโอ้โหมีดินสีขาวด้วยครับ
โอ้ดีสีขาว
อันนี้ที่เอาไปผสมดินปืนใช่ไหม
จ้ะ ใช่
นี่สีขาวเลย
<gasps> ทำไมทองแดงมันเยอะขนาดนี้
อู้ไม่ใช่ทองแดง อือ
ไม่ไม่ข้างหน้าเรามีทองแดงมันเยอะมาก
มีเหรอ
น่ะ
ใช่เหรอ วิธานหินก็มี
ถ้าหิวเราก็ไม่ต้องการอะ
นี่ อ๋อมันมีเยอะแล้วเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไร เอาไปก่อน แต่เราไม่เอาหมด เราเผื่อไว้
เพื่อไว้เพื่อ
เออ
เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อเพื่ออะไร
โอ้เอาไม่ถึงไม่เอาละ ลงไปสำรวจดิ
โอ้โห
อันนี้คือ
บอกว่าทองแดงเยอะมาก
ทองแดง ไม่ใช้เพชรเหรอ
ไหนอะบอกว่า
แล้วเพชร
พี่อูนงง
อ๋อตอนแรกคิดว่าเป็นเพชรนะไม่ใช่ใช่ไหม
นี่มันสีเขียวนะเพชรมันสีฟ้า
อ้าว เฮ้ยนึกว่าเราจำผิดแต่เหมือนเพชรก็จะมีนะครับ โอเคทองแดงเอาไปก่อนเราสามารถทำมีดทองแดงทำหอกทองแดงได้แล้วก็ทำสายไฟได้ด้วยหรือเปล่า
ชอบเพชรหรือเหล็กมาก
เพชรสิครับ อันนี้อะไรเอ่ย
ทองแดง
ทองแดงเหรอ
ใช่
โอ้ แปลว่าไม่มีเพชรใช่ไหม
ใช่
โอ้เสียเที่ยว นึกว่ามีเพชรนะครับ ไม่มีเพชร อ๋อไม่เป็นไร มันมีอีกช่องหนึ่ง เอาไว้แค่นี้ก่อน
เออ
โอเค
พายแอปเปิ้ล พายแอปเปิ้ล อ่ะ งัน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 
อ่ะ
มา
ลงทางนี้สิ ก่อนนะค่อยๆลงเฮ้ยเราเห็นอะไรเงานั่นไงเจอแล้ว
เออเราต้องยิงทางนี้เลย
อืม วิ
เราอย่ายิงก่อน
เราจะหลบได้ไหม
น่าจะได้
ระเบิดมันแรงนะ
เออ ลองก่อนเอาล่ะไป
เอาละ ตายไหมเราจะตายไหม อู้อู้โอ้โห
อ้าว แต่ว่า
โอ้โห
ไม่มีไฟ
แรงมากเลย อุ้ย <laughs> สุดยอดครับท่านผู้ชม
เออมันมีอีกไหม
อืม ก่อนนะอุ้ยเรามีทอสด้วย อ่า ติดทอสก่อนนะครับ เพื่อความสว่างโอเคอุ้ยได้หนังหมีด้วยโอ้
ไปสั่ง
โหอีกหนึ่งตัว
เออ โอ้ไม่ ข้ามมันเลย
เอาเฮ้ย
ข้ามมันข้ามมันข้ามมัน
มันจะขึ้นมาได้ไหมเอ่ย
ข้ามมันเลย
ฆ่าเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค ยืด อ่ะ นู นัดเดียวจอดนะครับท่านผู้ชม
หวังว่ามันจะมีหมีเยอะกว่าห้าสิบตัว
ติดทอสตรง ตรงไหนดีนะ
หมีครับ
ฮึบมา ติดทอสตรงนี้โอเคนะครับ
เราไปทับเสื้อหนังหมีกัน
ว้าว นี่ไงครับที่ไปสำรวจมานั้นก็คือเหล็กครับท่านผู้ชม
ว้า
อู้
ว
เยอะไหมเอ่ย นี
โอ้โหเหล็กมันแถวแบบนี้เลยเหรอ
่ ใช่ อื
เหล็กนี่แถวโคตรตลกเลย
ม โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เพียบเลยเพียบเลย
ตอนนี้เราจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นาน
เหล็กจะมีเพชรไหม
โอ้โหในนี้ยังมีหมาป่าอีกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะน่าจะมืดแล้วล่ะ ใช่ไหม วิ
นะในนั้นอย่าเพิ่งไปก่อนเถอะ
ข้างล่างเป็นอะไรเอ่ย ดูสิ
ระวังด้วยนะเผื่อมีหมี
เจอเหล็กแล้ว
อืม
อืม
เอ๊ะจึ๊บ
นี่ นี่
นี่คือ
สีเหลืองเอาไปผสมเป็นดินปืน ไปให้หมด ขุดไปให้เยอะที่สุด โอ้
โอ้โหหมี
เอ้าหุย
ว่าเราต้องมีหมีในถ้ำอีกนะเนี่ย
มันจะไม่มีเยอะจังอ่ะ ท่านผู้ชมครับ
ฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามัน
ถ้าไม่ได้ธนูก็คงจะลำบากอ่ะ นี่ นัดเดียวจอดนะครับ
โอเค
โอ้โห อันตรายมากครับพวกหมีเนี่ย
ลูกกระสุนเราเหลือสองกันแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เปลืองมาก
อืม
อืมพอแล้ว หวังว่ามันจะมีเพชรอยู่ในนี้ด้วย
ขอให้มีนะครับ จะมีไหมเอ่ย ถ้ามีก็จะดีใจมาก
ข้าไม่มีอะ
ไม่มีก็เสียใจนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวจะแบบ <laughs> มันหายไปอ่ะ
ว้าว
เออ เดินไปเดินมาทำไม
โอ้สีเหลืองเยอะมากเลยครับ
ก่อน
นี่ไง ก็เอาไปทำเป็นดินปืน
แล้วน่าจะขุด พอแล้วนะ
พอไหม
พอแล้ว
อีกหน่อยนะ
เดี๋ยว เราขุดไม่ตามมาตาเรืองเดี๋ยวก็มีหมีผ่านมาแถวนี้หรอก แล้วทำไมในนั้นเป็นถ้ำมืดไปเลย
มืดจังเลย หมดหรือยังเอ่ย เอ๊ะ ทางนั้นไปไหนเอ่ย อุ้ยมืดน่ากลัวมาก
แล้วเราจะทำยังไง
ทอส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  ขอทอสหน่อย
แย่จังที่ไม่มีไม้
เฮ้ย อ้าว
อ้าว
ไม่มีอะไร <laughs> เอาไหมเก็บทอสไปก่อน อืม หมดแล้วเหรอ
แย่จัง ที่ไม่มีเพชร ไหนบอกว่ามีเพชรแต่ไม่มีชอบหรอ
ใช่ ก็คงจะดูผิดนั่นแหละครับ
คนตลอดเลยอ่ะ
อะไรที่เป็นแร่ไปให้หมดก่อน ไม่เอา
นี
เหล็ก่เหล็กเหล็กข้างบนอีกหน่อยนึง
โอ้เหล็กเยอะไปนะ แล้วก็สู้กับสีเหลืองด้วย
อืม เอาไปให้หมด
ไหนบอกก็จะเหลือในถ้ำอีกไง อืม หวังว่าจะไม่หลงทางนะ
ไม่น่าหลงนะครับ
แล้วก็กลับ ทางมั่วอีก ทางไหนต่อ เฮ้ย มืดมืดมันอันตรายนะ
อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ
ทางนี้ก็ไม่ใช่
อันนี้เป็นทางอะไรเอ่ย
หมดแล้ว
น่าจะหมดแล้ว โอเค ไม่มีเพชรอะท่านผู้ชมอุตส่าห์มาสำรวจ ไม่มีไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้มันมืดมากเลยเนาะ เราจะทำยังไงอ่ะ มันมืดอยู่อ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเรามีอาวุธเราไม่กลัวอยู่แล้ว เหนื่อยแล้ว
แย่จัง
เหนื่อย
บอกว่าให้เตรียมไม้หมาก็ไม่เตรียม
โอเค แค่นี้ก่อน จะนอนได้ไหม จะนอนในถ้ำได้ไหมครับ
เหนื่อยด้วย
เตรียมอาวุธก่อน
ยังไม่รู้อีกเหรอว่า
โอ้โห
มีหมี
เหนื่อย ขอกินอะไรก่อนได้ไหม อ๋อ โอ้ เอาละ ออกไปข้างนอก จะเจออะไรไหมเอ่ย
เราจะตายไหมอ่ะ
โอ้ คืนนี้ อ่า
พระจันทร์เต็มโอ้โหหมาป่ามาเพียบ
อุ้ยหมาป่าเห็นแล้วเหรอ
เห็นตอนไหนอ่ะ
อุ้ย เหมือนมันจะเห็นเรานะครับท่านผู้ชม
แล้วเจ้าอูฐหายไปไหนอ่ะ แล้ววิ่งรีบวิ่งกลับบ้านก่อนเถอะ
ใช่ อูฐไปไหนดูอูฐก่อน
อูฐมันกัด พี่อูอูฐมันมันโกรธพี่อูแล้วมันก็เลยหนีไปเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหมี
หมีหมี
หมีเหรอ
เราจะตายไหม
ขอขึ้นไปที่ยอดกันครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย โอ้ยหมี โอเค อุ้ยหนาวด้วยละ ขึ้นมาบนยอดกันสิ หาอูฐก่อน
เห็นอูฐมันอยู่บนยอด
นี่ไง
หรือว่า
เราขึ้นมาบนยอดสุดเลยครับตอนนี้
หรือว่าหมี หมีหรือหมาป่ามันจะกำลังจะฆ่าอูฐไปตายไปแล้ว
อุ้ย
หมาป่า
หมาป่าเหรอ โอ้
ตัวเดียวนี่นะ
มาเลย มาสิเจอดาบเหล็กทีเดียวตายนะครับ
โอ้
มาเลยดีแล้วจะเอาหนังด้วย เอาหนังไปทำอานเลยครับ อ่า
แล้วขออ่านหน่อยดิพวก
โอ้ ตอนนี้หาอูฐโอ้
โอ้โหสิงโต
โหเจ้าสิงโต เจ้าจะสู้ ใครจะตายใครจะตายโอ้โหสิงโตตายครับเจอดาบเหล็กของเรา อืม มันไม่กลัวนะ แต่หมีไม่สู้ครับเพราะมันหนังเหนียว มันตายยาก อู้ โอเค
บ้านเราอยู่ตรงโน้นน่ะเห็นไฟไหม
เห็นไฟไหม
ถ้าเราเข้าไปได้เราก็จะ
โอ้ เข้าไปได้ไหม อาจจะรอดไหมครับ
เราต้องรีบวิ่งเราต้องย่อ
อุ้ยเราเหลือหัวใจแค่ นิดหน่อยนะ โอ้โห โอ้โห <laughs> ตายครับสำหรับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค
ตายทุกตอน
โอเคก็หัวใจมันเหลือแค่ดวงครึ่งก็ต้องตายนะครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เออตายแล้ว